ไปทางข้างล่าง อุ้งไปถ่ายอยู่ ไปข้างหลังเหรอ
ยังมาทางฟรี จะร้องไห้ทำไม
อะไร
นี่ไง หมูกระทะเอาหมูกระทะมาฝาก ไห้เฮ็ดหยัง เขาสิไห้น้ำ มาถือมาเร็วๆ ตั้งใจมาหาเลย
ไม่บอกเลย
เขาโทรหาแล้วก็มารับเนาะ อย่าหายอย่าหายอย่าหาย อย่าหายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไห้เสย
โอ้ยเรานึกว่าจะดีมาแล้ว
มาสิมาได้ไง